ความสมบูรณ์แบบนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ยาก แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว จึงทำให้เรารู้สึกมีความสุขและพึงพอใจกับมัน โดยเฉพาะสิ่งที่สวยงามสมบูรณ์แบบ แต่เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญโดยไม่ได้มีความตั้งใจเลย และนี่นะครับก็คือภาพความสวยงาม ความสมบูรณ์แบบของสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ธรรมดาทั่วไป ธรรมชาติ หรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา แต่เป็นภาพความเป็นระเบียบเรียบร้อย ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกพึงพอใจเมื่อได้เห็น ซึ่งภาพความสมบูรณ์แบบของสิ่งต่างๆ ที่จะทำให้คุณผู้ชมประหลาดใจมันจะมีอะไรบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ภาพแตงโมที่ไก่มาจิกกินเนื้อแดงด้านในไปจนหมด ทำให้เหลือแต่เปลือกด้านนอกที่สะอาดมาก เรียกได้ว่าเป็นความสมบูรณ์แบบที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่การที่ไก่จะจิกกินเนื้อด้านในไปจนหมด จนได้เปลือกแตงโมในลักษณะแบบนี้ก็คงต้องใช้เวลาไม่น้อยเลย ความสวยงามลงตัวของพื้นไม้ที่ถูกตัดให้เข้ากับต้นไม้ใหญ่ได้อย่างสวยงาม ไม่มีที่ติเลยแม้แต่นิดเดียว ถึงแม้ว่าความสวยงามสมบูรณ์แบบของภาพนี้มันจะไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าคนที่ตัดไม้ได้ลงตัวแบบนี้ก็ต้องมีฝีมือไม่น้อย และต้องใช้ความปราณีตในการตัดไม้แต่ละท่อนให้เข้ากับความเว้าของต้นไม้ใหญ่ หยดน้ำที่เกิดจากหยาดน้ำฝนที่ตกลงมาสะท้อนกับแสงอาทิตย์ จนทำให้เกิดเป็นสีสันที่สวยงามไล่เรียงกันไปเหมือนกับภาพวาด นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งความสมบูรณ์แบบของธรรมชาติที่เราไม่เคยได้เห็น เพราะการที่หยดน้ำฝนเนี่ยจะสะท้อนแสงอาทิตย์ออกมาเป็นสีต่างๆในลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยากมากๆ เมื่อนำแปรงอันนี้มาทำความสะอาดแก้วกาแฟก็พบว่าทั้งสองนั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกันและกันได้อย่างสวยงามและสมบูรณ์แบบ ก็เรียกได้ว่าลงตัวแบบสุดๆสำหรับแก้วกาแฟและแปรงอันนี้ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ ในชีวิตประจำวันเคยเห็นความสมบูรณ์แบบในลักษณะแบบนี้บ้างหรือเปล่า หยาดน้ำค้างจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก เหลือทิ้งไว้เพียงแค่หยดน้ำเล็กๆ และถี่จนดูเหมือนกับผิวขรุขระแบบนี้ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะครับ คงจะเจอกับเหตุการณ์ฝนตกบ่อยครั้ง แต่มีไม่กี่ครั้งที่จะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ได้ เพราะส่วนใหญ่แล้วน้ำฝนไม่ค่อยเกาะตัวกันถี่แบบในภาพนี้ ทำให้ภาพนี้จึงเป็นความสมบูรณ์แบบที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และน่าประหลาดใจแบบสุดๆ ผ้าลายขวางที่เมื่อถูกนำไปซักในเครื่องซักผ้า เงาสะท้อนที่เกิดขึ้นรอบๆ เครื่องก็ดูหมุนวนเป็นเกลียวเหมือนเป็นลวดลายที่มีคนตั้งใจสร้างขึ้นมา เรียกได้ว่าเป็นรูปภาพที่น่าอัศจรรย์จริงๆ มันเป็นความสมบูรณ์แบบที่เกิดขึ้นเอง แต่ก็เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ยิ่งถ้าเกิดใครที่เป็นแม่บ้าน และซักผ้าเองก็จะเจอเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อยู่เป็นประจำ สัตว์บางตัวก็กลมกลืนไปกับธรรมชาติมาก ทั้งสีสันและลวดลายอย่างเช่นกบตัวนี้กับขอนไม้ที่มันเกาะอยู่ ซึ่งในธรรมชาตินะครับ มันก็ยังมีสัตว์อีกมากมายหลายชนิดที่สามารถเปลี่ยนสี หรือกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมรอบตัวของมันได้ โดยสัตว์ที่เรามักจะนึกถึงเป็นอย่างแรกก็คือกิ้งก่า ที่พวกมันเนี่ยจะเปลี่ยนสีให้กลมกลืนไปกับต้นไม้ หรือกิ่งไม้ที่มันเกาะอยู่ เล็บที่ทาสีม่วงในเฉดที่คิดว่าคงไม่เหมือนใคร แต่กลับเข้ากันได้เป็นอย่างดีกับดอกไม้สีม่วงสดใส ซึ่งภาพนี้นะครับก็น่าจะเป็นความบังเอิญของเจ้าของภาพที่ตั้งใจจะทาสีเล็บเป็นสีม่วง แต่ก็บังเอิญมาเจอกับดอกไม้ที่มีสีเดียวกัน แน่นอนว่ามันเป็นความบังเอิญที่สมบูรณ์แบบ ทำให้หลายคนที่ได้เห็นภาพนี้ก็ต่างพากันประหลาดใจแบบสุดๆ หากเรามองดูภาพนี้เราจะเห็นว่ามันก็แค่ยางรถยนต์ธรรมดา แต่จริงๆแล้วมันมีความพิเศษมากกว่านั้น เพราะนอกจากยางรถยนต์จะเรียงกันสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว การเรียงยางรถยนต์แบบนี้ก็ยังช่วยประหยัดพื้นที่ได้อีกด้วย ถือว่าคนที่คิดค้นไอเดียนี้เขาฉลาดมากๆ มันจึงทำให้เราได้เห็นภาพความสมบูรณ์แบบเช่นนี้ ต้นไม้ที่ใบของมันมีลักษณะสมมาตรไม่มีที่ติเลย ซึ่งหลายคนนะครับอาจจะงงว่าคำว่าสมมาตรเนี่ยคืออะไร จริงๆแล้วสมมาตรก็คือความเท่ากันในทุกๆด้าน ดังนั้นแล้วต้นไม้ในรูปนี้มีลักษณะเท่ากันทุกๆด้านแบบไม่มีที่ติ ซึ่งนี่นะครับก็คือความสมบูรณ์แบบที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเรานั้นก็ไม่ค่อยได้พบเจอบ่อยๆ ภาพสายไฟถ้าจัดระเบียบมันให้ดีแล้ว มันก็จะสวยงามเรียบร้อยเหมือนสายไฟหลังโทรทัศน์เครื่องนี้เลย แล้วสายไฟที่บ้านของคุณผู้ชมล่ะครับ ได้จัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย เหมือนกับในภาพนี้หรือเปล่า แต่ต้องขอเตือนนะครับว่าการจะจัดสายไฟแบบนี้ควรที่จะระมัดระวังให้ดีเลย ไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ เชื่อว่าหลายคนคงจะเคยกินขนมกันทุกคน แต่คุณผู้ชมเคยเจอเหตุบังเอิญแบบในภาพนี้หรือเปล่าครับ เพราะคนนี้เขาซื้อขนมมาสองรสชาติ จากนั้นก็ได้เอากล่องเนี่ยมาต่อกัน จึงพบว่าภาพของโดนัทบนกล่องนั้นเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลย ลิ้นชักที่เราสามารถใส่ของอะไรลงไปก็ได้ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่พอดีกับมันอย่างไม่น่าเชื่ออยู่ด้วย เรียกได้ว่าเป็นภาพความพอดีที่น่าจะเกิดขึ้นได้ยากมากๆ เหมือนกับว่าของสิ่งนี้เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อลิ้นชักโดยเฉพาะ เนยถั่วที่ไม่ได้มีดีแค่รสชาติอร่อยล้ำ แต่เมื่อใช้ช้อนตักมันขึ้นมา ยังทำให้เราได้ค้นพบกับความเรียบเนียน น่ารับประทานของมันด้วย เชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักถุงมือกันเป็นอย่างดี แต่ในภาพนี้มีใครบางคนทำถุงมือหล่นลงไปบนพื้น แล้วถุงมือเนี่ยกลับกลายเป็นรูปร่าง เหมือนกับมือที่กำลังทำลักษณะว่าโอเคอยู่ ซึ่งมันก็น่าจะบอกกับเจ้าของของมันนะครับว่าตกลงมาจากความสูงแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกฉันโอเค หญิงสาวคนหนึ่งที่เก็บเปลือกหอยมาจากริมชายหาดและค้นพบว่ามันพอดีกับหูของเธอมากเลยทีเดียว ซึ่งมันก็เป็นความสมบูรณ์แบบของธรรมชาติและก็สาวคนนี้เป็นอย่างมาก เหมือนกับว่าเปลือกหอยอันนี้มันถูกสร้างมาเพื่อเธอโดยเฉพาะ เจ้าตูบค้นพบที่นอนที่สร้างขึ้นมาเพื่อมันโดยเฉพาะ นอกจากมันจะนอนได้อย่างพอดีตัวมากๆแล้ว ขนของมันเนี่ยก็ยังกลมกลืนไปกับที่นอนอีกด้วย เรียกได้ว่าภาพนี้ก็ช่างเป็นความน่ารักของน้องหมาและก็ที่นอนของมันเลย และมันก็เป็นความสมบูรณ์แบบทางธรรมชาติที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง และเราเนี่ยนะครับก็หาภาพแบบนี้ดูได้ยากมากๆ หลังจากหิมะตกลงมาจนหมดแล้วก็จะเกิดเป็นภาพที่สวยงาม perfect และดูเรียบเนียนน่าสัมผัสได้แบบภาพนี้เลยนะครับ ซึ่งความสวยงามหลังจากที่หิมะตกลงมาแล้วนะครับสำหรับประเทศไทยของเราเนี่ยก็เป็นภาพที่ไม่สามารถพบเจอได้ในชีวิตประจำวันของเรา แน่นอนนะครับว่าตั้งแต่เกิดจนบางคนเนี่ยแก่เฒ่าก็ยังไม่เคยเจอหิมะเลย ซึ่งมันก็จะพบได้ที่ต่างประเทศเท่านั้น ถ้าเกิดใครนะครับที่สนใจอยากจะเห็นหิมะหรือว่าบรรยากาศแบบในภาพนี้ก็ลองเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศดูนะครับ ในเอเชียของเราเนี่ยก็มีอยู่ที่ประเทศจีน ญี่ปุ่น และก็เกาหลีใต้ หรือหากใครนะครับที่ชอบบรรยากาศอีก feel หนึ่งในโซนยุโรปก็เดินทางไปในยุโรปหลายประเทศได้เลยนะครับ ความสวยงามสมบูรณ์แบบของก้อนน้ำแข็งจากทะเลสาบไบคานที่ใสแจ๋วราวกับกระจก แน่นอนนะครับว่าน้ำแข็งที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้ แต่ในเมืองไทยของเราเนี่ยไม่สามารถจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้นะครับ เพราะว่าประเทศไทยของเราเป็นประเทศเขตเมืองร้อน แต่ในต่างประเทศเนี่ยนะครับมันก็จะมีก้อนน้ำแข็งลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้มากมาย แต่ก็มีน้อยมากๆนะครับที่น้ำแข็งเนี่ยจะเกิดขึ้นและก็ใสแบบลักษณะในรูปภาพนี้ น้ำแข็งที่เกาะอยู่บนมิเตอร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบจนแม้แต่เมื่อมีคนแกะออกมามันก็ยังมีลักษณะเป็นแผ่นอย่างสมบูรณ์แบบไม่มีส่วนแตกหักออกไปเลยซึ่งนี่นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์และเกิดขึ้นที่ต่างประเทศเพราะเมืองไทยของเราไม่มีลักษณะแบบนี้หรือว่าเป็นประเทศเขตร้อนนะครับไม่เคยมีหิมะตกและก็ไม่มีน้ำแข็งเกิดเองตามธรรมชาติแบบนี้ก็จะหาดูได้ยากแต่ในต่างประเทศเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้บ่อยครั้งแต่การที่จะเกิดขึ้นในลักษณะนี้มันก็ถือว่ายากมากๆนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ยี่สิบ ภาพความสมบูรณ์แบบของสิ่งต่างๆที่ผมได้นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในคลิปวิดีโอนี้ความสมบูรณ์แบบนั้นนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ยากแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วจึงทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีความสุขและพึงพอใจกับมันโดยเฉพาะสิ่งที่สวยงามสมบูรณ์แบบแต่เกิดขึ้นเองด้วยความบังเอิญไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ธรรมดาทั่วไปธรรมชาติหรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวเรามันเป็นภาพที่ทำให้ทุกคนนะครับรู้สึกพอใจเมื่อได้เห็นและหากคุณผู้ชมชอบใจอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับในวิดีโอหน้าเนี่ยผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีกต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไปเอาละครับเรื่องราวโดยประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ